สวัสดีจ้า มาเด้อจ้ากินตำปลาหมึกน้ำฝน ฝนตำปลาหมึกจ้ามื้อนี้ ฝนใส่พริกสิบเอ็ดเม็ด ฝนสิแอบขาปะยอม <laughs> เดี๋ยวปะยอมมากินทีหลังจ้าเขากินก่อนนะจ้ามาเด้อจ้า พี่ป้าน้าอาเด้อจ้ามาเด้อฝนหาอะไรฝนหาช้อน พี่ป้าน้าอามาเด้อจ้ากินตำปลาหมึกน้ำฝน ลูกๆหลานๆนะจ้าเพื่อนๆพ่อแม่จ้าอายเอื่อยมาเด้อจ้าเด้อ กินน้ำฝนฝนมีอ่าตำปลาหมึกนะจ๊ะมีอ่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเรือจากเมื่อวานนะจ๊ะฝนเอามาลวกแล้วก็ใส่กระเทียมเจียว
อะไรอย่างเงี้ย
กับผักกาดแล้วก็ อ่า ถั่วงอก <laughs> ลืมซื้อมันจ้ะฝนขออนุญาตจ้ะ คนหิว อ่ามี มีเพื่อนรักปะล่ะนอนฝนแห่งย่านเนี่ย นี่ล่ะหนวดปลาหมึก จิ้มน้ำมันกันน้ำอยู่ทางนี้ อืม
อร่อยไหม แซ่บไหม
มากมาก เผ็ดมากๆอ่ะ <laughs> เอาไปยอมลุยเลยค่ะ ผมไม่ได้เอาถ้วยน้อยมาตรงปาก
เซเว่นกัน
ใช้แว่นกินข้าว
อืม
อืม เสร็จแล้วทางเพล เอาย้อมยมไปทางโน้นได้นะคะ ยมไปเยอะๆ เผ็ดปะ
เผ็ดอยู่
เผ็ด <laughs> แต่มันขั้นว่าเผ็ดมันสีขาวแล้วจ้ะ อืม จุ่มน้ำตำส้มจ้ะ อืม แล้วจ้ะ อันนี้ไปยอมตำ ท้อผ่าได้เต็มตรงไป
เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
อืม
แต่คือไลฟ์สวยแล้วมันปะ
<laughs> ลายสวย
<laughs> มันนี่ตำไลฟ์มนต์อาญาจ้ะ ถ้าเจ้ามัดมามันหลาย เพิ่นว่าโฮงมีมันเอียงโฮงเอียงก็
ห้องมัด
โฮงมัดมันเอียง กับคนเขาเจ้ามัดรับจ้างจ้ะ เขาเจ้าบริตำเมื่อกี้เขาเจ้าแล้วบ่รู้ว่ามันเอียง
อืม
เจ้ามันจะมัดไข่ อืม มาได้ใจกินหลายๆคนแซ่บแซ่บ กินหลายๆคนมือยุ่มยำยุ่มยำจ้ะ อืมเรายอมลงอ่ะ
อืม
แบบเลยเข้ากัน ใส่ปากเฮียลงล่างเลย
ปากหัวแล้ว
ยืนใส่ปาก ทัวโดดลงล่างไฟ สมัครเขาแทนมันนี้เขา
ปากห้อยอะไรก็ได้
อืม ฮะปากยอมเลย
เออ แต่เรา
แฟนสาวขี้ยากไปแล้ว อืม เมีย คู่ด้วยกันไหม ทั้งกินทั้งให้ให้หมาอยู่บ้านนะ มันให้กันเฮ้ยๆจับแล้วติดกัดกัน
หวังบ้าน
อืม แบบ มึงมีเนี่ยมันอยู่แตะน้อยอาจจะบ้านหลังนึง เอามาตะวัด แต่ว่าตัวสีขาวคือเต้าหู้จ้ะ เพิ่นห่วงแต่บ้านอยู่ได้ปีสองปี ตอนนั้นก็เลยห่วงบ้านใส่ตลอดเวลาเลย เขาย่องไปได้ก็บ่ได้หายจากเขา <laughs> ฮือๆๆ อืม
สดน้ำกัน
ปลาหมึกจ้ะ
สดน้ำ
อืม ห่อเลยจ้ะ <laughs> อืม ค่อนข้างเป็นร้านซ่อมรถมอรถจ้ะ ซ่อมสุรถ มอไซค์ฮอดจบสิบล้อ ออกหูบ่ปะยอม
โอ้โหวีวีเลย
ออกหู <laughs> แสดงว่าฝนกินเผ็ดกับปะยอมฝนยังไม่ได้รู้สึกเลย
เผ็ดแซ่บ แต่แซ่บ
อืมว่ามันบ่ได้รู้สึกฝนยังไม่ได้ทรมานฝนกำลังดี
อร่อย
อืม ห่อเลย ห่อแบบปลายอมกันนะ
อืม
ไปสิเนาะ
อืม
แล้วก็
น้ำ
หมูย่านอันนี้ไหม หมูย่านอันนี้ไหม มือมัน เงาเงา <laughs> แล้วก็น้ำหาดมันปึ๊บของงอกนิดนึงแม่นปะ
อืม
ว้าว เลียนแบบเลียนแบบแม่พลอยเลย ไป
ซดน้ำตาม
<laughs> อืม ใบเล็กน่ารัก ฝนยันแมงบงเนาะ
ไม่ใส่
ในผัก อย่ามาเด้อหย่ำแตกเปาะดิ โอ้ เริ่มละ แต่พอบอกย้อมเผ็ดไปย้อมสดฝนห่วงก็จะได้สด
แซ่บบ่
แซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเลย แซ่บแซ่บและแสบขอบปากเอา หนึ่งวัน แซ่บมากจ้าและแสบขอบปากด้วย คือว่ากินเก่งเติบเลยจ้ะเต้นก๋วยเตี๋ยวน้องว่าหลาย บกลงบกลง เอิ้นอ้ายมากินน้ำนะ
ยังไง
กินตำปลาหมึกค่ะ
ตำปลาหมึก นี่นะ ตำปลาหมึก
ตำปลาหมึก
ตำปลาหมึกยังไงเนี่ย
นั่งข้าง
ตำส้มปลาหมึกอะ
นั่งข้าง จ้ะ
อืม
นั่งข้างปลายอม อาจจะมากินน้ำเย็นป่ะ <laughs> ครั้งแรก
ไป
โอ้ย
เร็วตัวละ
ฝนซื้อไปทางอายนะ
ขึ้นไปยังขึ้นเนี่ย
มาแล้ว
ฮะ
ขึ้นไปยัง
เอามันขึ้นกับไปนอนนั่นตัว
มามามาจะไปห่วงเว้าแล้วมา
มันได้กูไปหากูไป
ผมไปหาตัวไหน
โจทย์ห้าร้อยนะ
โอ้ยบางสองทุ่ม
ไปเว้าน้ำเจินห้าร้อย
โอ้ยข่อยจะมาหอดรอกไปพูดให้เขียวไปหาหมอซุ่มเลี้ยงหมดเลย
โอ้ผมแม่นเลยไหม
ดีแตกอยู่ดีตัวไหนขนแหบไป
ไปสวย
นี่เลย
อยู่น้องเรียงไง
กูบอกคือกู กินข้าวกัน
ฟ้าฟ้า
เขายังไง
ตำสัวสม
มาไอ้นั่ง
จะไปพูดกับผู้ใดมันขึ้นไง
สามคน
เขาไปนะ
บักไผ่บักคุก
ไม่เห็น
ฮะ
บักไผ่บักคุก
กินเลย
อ๋อ
ชอบนะ
คนมามาสิเฮ็ดให้
เขาบอกว่าเขาตรงนี้เขาก็ไม้เหมือนกัน
ผัวเป็นคำๆมันนึงหันเจ้าของใส่ปากนะ
ไม่หัวหัวตา
เนาะ
เขาใส่มาสอบ
แต่ว่าสอบ
อืม
ก็เลยว่างระเบิดเลยวะ
เผ็ด
ไม่รู้ไปยัง
เวลามันเฮ็ดเฮ็ดเป็นอย่างดีเลยวันสิใส่วันสิให้ผัว
มาสาดเนาะ
เอาเลี้ยวไปเอาให้ไปไหนคำนั้น
ไปรอบนี้ผมต้องพอตอนขึ้นไปเลย
กินหลายคนอยากมันแซ่บ
เอาไปหาเก็บให้เรา
เนี่ย
หนวด
เย้สนุก เอากินเขากินหกถุงเนี่ย กินไม่ได้หรอกเราเนี่ย
มีปลายอมหนวดเนี่ยเป็นตาแซ่บ
เขากว้างวะมึงจะมาแล้ว
อืม
กูให้เขาไว้เขากว้างเลย เอาตัวนี้ไปโคกมาดู
มาเอากินข้าว
เอา ไปหกดูไปยัง
ไปเลยกบ
มันขึ้นเนี่ย
เออ
อ๋อ ไปเอาอยู่หันเลยมันจะโลสองโลหมดเลยเนี่ยไอ้ที่นั่นอะไรเป็นสองโล
เว้ยสองร้อยเจ็ด
จะเห็นนั่นไอ้ที่นั่นวะ ไปแกงแดงน่ะมันซื้อมาหกร้อย หกร้อยห้าสิบ
อ่ะ เห็นด้วย สองไฟ
เผ็ด ออก
เอาไป
เนี่ยอยู่ใต้ร่องนี่ไหม
หูออกหู
เห็นจะมองมัน
คนหยิบทั่วงอกเนี่ยคนแก้เผ็ดได้จ้ะ
บ้านน้อยนะลำ
เออ สองไฟ
อืม
เราเขาได้แจ้งน่ะ
อืม
ไฟ
มันตัวมา ตีสามกว่า
อ่า ไปผ่อนอยู่เลย
ใส่ใส่ใส่ย่อย
เอาจะว่า
ใส่มันย่อย
โอ้
เจ้าไป โอ้ยเอาแตะยืนหน้าตะเบือนสามสี่ให้ก็แห้งผม เดี๋ยวก็ยังให้คนเห็นน่ะ
อืม
ตะเว้นไปบ่เห็น
เอาจุดมั้ง
ตอนตัวไป ให้ของเวียนเทียน
เนี่ย
ผลให้ละสามไฟ น้าบอกตัวดุยนะ
วันละสามไฟ
นี่นวด
น่าอยู่เลยว่ะ
นวดปลาหมึก
โอ้ยน้าบอกดุยเลย
บ่
หาน้ำแซ่บๆไปยายกัน
ตัวน้าไฟพลาดตัวนั้นเบอร์นี่นะ
<laughs> นวดปลาหมึกจ้า
ไม่ใช่บอกดุยชอบหัวเดียว
อืม
ไม่ดูมีเรืออยู่หัน
อืมน้าบอกยาน้ายานนะ
อะไรจ้ะ ปลาหมึกกระดอง
โอ้
เขาจะจอดหันหลัง
ปลาหมึกกระดอง
อืม
เขาจะจอด
ผมมีคนนี่แหละวันนี้ คอยบอกไปว่ามีคนนี่แหละมีมีไฟเดียวเพียอยู่หรอถนนเพียถนนดำเพีย
อืม ไฟสิมา
คนชอบเผ็ด
เลยว่าลำค่าสองทุ่มกว่า
เนี่ยแล้วมักเผ็ด
มันบ่ ไปกินเผ็ดจ้ะ
ไปกัน
อืมแล้วพริก
จอดอยู่หน้าเทียงมึง
อืม
เลยเข้าไป โอ้ยมันบ่อยู่กับไผมันไม่เห็นรถพ่วงมันเถอะหรอก พูดอะไปฮอดพุ่นมันยังไง ว่ามึงไปไฟอีสาน
พูดอะไรวะ
ให้หมูอยากกินหลายคนจะแซ่บ
ไผเออมันถามมันยายตู่เก็บมันกันโอ้ยแบบกินใส่มึงว่าเข้าไปเถอะ เลยเลยผมตัวโคบโดซิตี้เห็นตัวน้องสโน ไปจอดรถอยู่อัน ป่ามันเขาน่ะ
เออ
อยู่ในแม่น้ำน้ำบ่มีป่ะเนี่ย
แซ่บแล้วล่ะคน
มันขึ้นไปเสียบมันน่ะ
แซ่บ
แซ่บ
ตีนเขาคนน่ะ
โอ
โอ้โหมีแต่ได้เดือนนั่ง
้
ที่บอกว่าบ่มีมะเขือเทศ
อูดอยู่ดีปีเดียว
ใส่เสื้อผมเนาะ
<laughs> แซ่บ
อีกระดง
ขาดมะเขือเทศไปอย่างหนึ่งจ้ะ
ผมเป็นอยู่หรือเปล่า
เอ้ากูว่าเมียกูลวกกับตากแห้งแล้ว ตากแห้ง
กบอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ฮะ
กบอยู่ใด
เอาตัวได้ครบเลย
โอ้ ได้กบสองตัว
โอ้ยได้เกียรติโม่นั่นนั่น
อืม
หันเข้ามา
แต่เดี๋ยวเกียรติโม่จะไปไกลอย่างกูรู้เรื่อง
หันหัว หันเข้ามาอืม
อืม
ไม่เห็นดอก
ตากฟองเลยวะ
น้องมือ
แล้วเกิดว่าสิได้เขากล้องน้ำเขา
ไปแล้วเกียรติโม่
เดี๋ยวฝนไปก่อนนะจ๊ะ
วันพี่ ไปพ่อก็เกี่ยวแก่ไปซึ้งกันไหม
เดี๋ยวฝนมาหามาคลิปหน้าจ้ะคลิปนี้ฝนพากินตำปลาหมึกนะจ๊ะพาเอื้อยอายกิน ตอนนี้ฝนบ่ไหวแล้วกวนออกหู ไปหาโดบน้ำกันนะจ๊ะไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบาย
เออบ่เห็นเลยวะ
เออ